เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ ลาวาแมนเหมือนเดิม ซึ่งผมไปเปลี่ยนชื่อช่องเป็นชื่อจริงผม ถ้าผมบอกชื่อจริงผมไป คุณก็จะรู้ชื่อจริงของผม เพราะฉะนั้นผมเลยจึงไม่อยากเรียกกลับมาเป็นลาวาแมนเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ผมก็ไปแต่งตัวละครใหม่มาแล้วด้วย โอ้ไม่นะ อันนั้นมันกำลังจะหมด ใส่นี่ดีกว่า เฮ้ย อันนี้เท่ แบ็คโค้ช แบ็คโค้ช ตอนนี้ผมก็ไปแอบฟาร์มมานะ ดูนี่ ปิ้ว เชี่ยไม่หลุด เออ ยิงปกติยังดีกว่าเลย ยอช ตูม โอ้โห หัวทิ่ม หัวทิ่ม หัวทิ่มเลยน้อง มิดไปเลย ซึ่งตอนนี้ผมอยากได้ผลแสงมากเลย เดี๋ยวต้องเก็บเงินก่อน เก่งเก๊ะ ย่อ เอา เชี่ยไม่โดน เฮ้ย กล่องดำ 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 เอ้ย เอ้ย เออ ย่อ ปิ้ว นี่แน่ เอาโบนัสกูหมด ตายแล้วครับ ปิดฝาแล้วครับผม ปิดฝาแล้ว เย้ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้นี้อะไรวะน่ะ กะโหลก เฮ้ย เมื่อกี้นี้อะไรวะ อ้าว อู้ ขี้โกงอ่ะ ลุมอ่ะ ไป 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 เออ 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 ไปไกลๆ ฉันซะ เจ้านี่ เอ้ย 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 ไม่มาอีกแล้ว เออ เอ้ย ยิง โอ้ย เหี้ย ใช้ผนาม กูต้องอยู่ที่สูงๆ สินะ โอ้ย เหี้ย ชัดเจนเลยฮะ มันลุมอ่ะ มันลุมผมอ่ะ อ้าว แป๊บนึง ลืมเคลือบฮาคิ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นมาคราวหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ไอ้เหี้ยนั่น ไอ้เกมนั้นอะ ย่า เฮ้ย เมื่อกี้นี้อะไรวะ กะโหลก ไม่ อ้าว หายไปแล้ว อ๋อ อยู่นี่ เออ เอ้ย เชี่ย ไปซะ โอ้โห ขี้โกงอ่ะ มันลุมอ่ะ ไอ้กอริลลามันก็มาด้วย คือผู้ชมเข้าใจผมไหม กูรู้แล้ว กูต้องใช้ดาบเซเบอร์จัดการมัน เอานี่ไปกินซะ ยาสปิว ไปสุ่มของดีกว่า อุ้ย เอาดีๆไม่ชอบไอ้พวกนี้ แต่เมื่อกี้นี้ก็ตายไปแล้ว เรียบร้อย โอ้ โอ้ เอาละ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เออ ลืมไปกูเป็นเผ่ามนุษย์เงือก ย่อ เอ้ย ย่า วาย ฮะ เดี๋ยว มันตีผิดตัว อะไรของมันวะ เอ้า เฮ้ย มันโดนอะไรอ่ะ อ๋อ มันโดนพลังผม มันโดนพลังแตก น่ะ ไปเกิดที่เดียวกันด้วย ออกมาซะ เดี๋ยว ใครอยากแอดชื่อผม นี่ เดี๋ยวผมให้ชื่อไปนะ นี่ เดี๋ยว อันนี้ก็ชื่อผม แอดไปเลย ไม่ต้องกลัว เฮ้ย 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 เรือ เรือโคตรสวย ผมไม่เอาแล้ว เฮ้ย มีปลายเรือโจรสลัดด้วย ปิ้ว เฮ้ย มันถึกมากเลย เอ้ย เรือมีเลือดไหม มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ อ้าว กำลังต้องเหลือน้อยเยี่ยว มาแล้ว ว้าย ต่อยไม่เข้า เออ มีผลหลักล้านอะไรขายไหมวะ มีผลหลักล้านอะไรมาขายไหม เฮ้ย ผลพระขายว่ะ ที่เหลือก็ไม่ขายเหมือนเดิม ผลไทเกอร์นี่ผมเคยสุ่มได้ แต่ว่าผมขายรหัสไปแล้ว เย้ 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 ถามว่าขี้เกียจไหม ขี้เกียจนะ เออ นี่มันคือเกาะทหารเรือ คือแบบ อย่างสเต็ปที่มีพี่คนหนึ่งเขาสอนไว้ก็คือให้มาตรงนี้ จากนั้นก็เลือกเป็นทหารเรือนะ เข้าร่วม นี่ นี่ มัน คือแม่งแบบ ไอ้ปืนอย่างที่นี่แม่งทำอะไรไม่ได้เลย มินไปเลยมีผลอะไรดอกไหม น่าจะไม่มี ถ้าที่จำได้เกาะนี้ไม่น่าจะมีผลเกิดเลือกกูมั่วเอาวะ ก็อยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์มาคราวก่อนที่ผมเล่นเกมกากๆอะคือไม่มีคนคอมเมนต์หรือว่าไม่มีคนเคยดูผมเลย ชีวิตไม่อย่างเศร้านะครับ แต่ว่าตอนนี้โอเค เริ่มมาแล้วพอผมเล่น Roblox อะไรวะเนี่ย ใครลามาอีกวะเนี่ย อย่า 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 ข้าเป็นทหารเรือตามสมใจแล้ว มีผล อ้าวนม อ้าว อย่า กิงกิ เออ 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 โอ้ย อ้าว มึง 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 ไอ้เหี้ยมันรู้มาก ดูมันดิ น่าไอ้เหี้ยนั่น รอกูให้ถึงเวลตันก่อนเถอะ ผมว่าผมย้ายเซิร์ฟดีกว่า แป๊บนึง นี่ผมไปเปลี่ยนเซิร์ฟมาใหม่แล้ว ไอ้เหี้ยนั่น อันนี้ เอ้า เริ่มเปลี่ยนแล้ว โอเค ไอ้นี่ใครวะเนี่ย โอ้โห ไอ้นั่นอีกแล้ว มันใช้ผลไฟ อ้าวเว้ย ยิงทีเดียวตาย เอ้ย เย้เก๊อ้าว ไม่ใช่ กูช่วยมึง เดี๋ยวกูช่วยมึง ผีหลอก วิญญาณหลอน ผีหลอก วิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก เฮ้ย โอ้โห แม่งมาแย่งฟาร์มตลอดเลยเหี้ย เฮ้ย เอา อุ้ย ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่อีกแล้ว นี่ย้ายเซิร์ฟมาใหม่แล้ว ไอ้เหี้ยนั่นก็อยู่ ไอ้สัตว์นั่นก็อยู่ ทุย ขออภัยในคำหยาบนะครับ ไปเลย เฮ้ย กล่องดำ กล่องดำ วาร์ปดิ วาร์ปดิ เออ Yes ตื้อ ยัดจิ้ว เมื่อกี้นี้มันหัวทิ่มเหรอ โอ้ย อยู่นี่เหรอฮะ เอ้ย เชี่ย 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 กูจะตายไม่ได้ กูจะตายไม่ได้ เอ้ย อะไรวะ โอ้ แม่งอยู่นี่ โอ้ สุดยอด เกือบตาย ยอด ยอด เอ้ย เอ้ย เหี้ย กูตกใจหมด ชัดเจน ฆ่ากูทิ้งตาย ไอ้นั่น ยืดตูดมา แปง เออ ตายซะ เออ แค่นั้นแหละ ดูบล็อกสโมกก่อนดิ โอ้โห แม่งไม่เกิดใครมาลาดวะ เอาล่ะทุกคน วันนี้ผมไม่ได้ฟาร์มเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆ กันอีกต่อไป กดกระดิ่งกันด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ